พระอรหันต์กนกภารัทวาชะ เป็นหนึ่งในสิบแปดอรหันต์ ปางนี้เป็นปางแคะหูหลับตาข้างหนึ่ง สื่อรหัสแห่งธรรมะถึงการที่พระอรหันต์มิหูเบา พระอรหันต์มิรับรู้เรื่องราวอันวุ่นวายของโลก สอนว่าบางครั้งปิดหูปิดตากับเรื่องบางเรื่องเสียบ้าง จะได้ทุกข์น้อยลง เห็นคนอื่นทำอะไรไม่ถูกใจก็อย่าเอามาเป็นอารมณ์ทุกเรื่อง แต่บางทีก็ทำได้ยาก หรือเราไม่ตั้งใจทำจริง พระอรหันต์กนกภารัทวาชะ ปางแคะหูนี้ เป็นหนึ่งในสิบแปดอรหันต์ชุดที่ได้รับมอบจากรัฐบาลกวางเจา อนึ่งคำว่า สิบแปด อรหันต์ หลายคนเข้าใจว่าเป็นท่าทางในการฝึกสมาธิ หรือกำลังภายในของเส้าหลิน แต่ สิบแปด อรหันต์ในที่นี้ เป็นอรหันตสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีชื่อปรากฏเป็นหลักฐานอยู่ในคัมภีร์ธรรมสถิต